สวัสดีค่ะ Jiyeon Family EP นี้นะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเข้าครัวค่ะ วันนี้นะคะ เมนูที่จะทำนะคะก็คือ ข้าวมันไก่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็จะต้อง บอกก่อนเลยนะคะว่า ข้าวมันไก่เนี่ย คือตัวจียอนเองนะคะ อยู่ต่างประเทศนะคะ คือมันค่อนข้างหาทานยากนะคะ ทุกคน ถ้าเวลาที่แบบ คืออยากจะกินน่ะอะไรอย่างเงี้ย คือปกติอะจะบินกลับไทยเนี่ยเกือบทุกเดือน แล้วก็ จะได้กินอาหารไทยบ้าง แล้วมามีช่วงนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นช่วงโควิดเนี่ยไม่ได้กลับไทยมาแบบ2 ปีได้แล้วนะคะ ก็เลยแบบถ้าเราอยากจะทานเนี่ยเราก็ต้อง ไปทานที่ร้านอาหารไทย นะคะ แต่ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงใช่ไหมทุกคน ถ้าเราทำทานเองได้เนี่ย มันก็จะช่วยให้เราอะ ประหยัดได้ระดับหนึ่งนะคะ หรือบางทีเนี่ยไปร้านบางร้านเขาก็ไม่มีขายนะคะ ร้านไทยเนี่ย แล้วแต่เมนูบางทีก็ไม่มีนะทุกคน แล้วก็จะบอกว่า ทำเป็นคนที่ทำกับข้าวเนี่ยไม่เก่งนะคะ ทำอาหารเนี่ยไม่เก่งเลย แต่พอมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย ทำเป็นหลายเมนูมากทุกคน เราก็ ทำ มันก็อร่อยแหละ เราทานเองอะเนาะ แล้วก็แบบ ถูกปากเราใช่ปะ โอเคทุกคน เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ ข้าวมันไก่ทำง่ายอร่อยด้วย วัตถุดิบ มีไม่เยอะค่ะ ทำเท่าที่มีนะคะ ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า เดี๋ยวไปทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ออมม่าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นะคะ ก็คือไก่ค่ะ เดี๋ยวเราจะล้างไก่ก่อนนะคะทุกคน แล้วก็จะเอาไก่ไปต้มค่ะ แล้วก็มีขิงนะคะทุกคน แล้วก็มาล้างนะคะ ล้างแล้วก็ ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็รากผักชีนะคะ รากผักชีนะคะ เราก็จะใส่สัก 3-4 ต้นนะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ กระเทียมนี่ที่เกาหลีนะคะ หาได้แต่ เอามาหาได้แต่กระเทียมแบบนี้ค่ะ รากผักชีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปต้มนะคะ พร้อมกับไก่ค่ะ นี่นะคะ เราก็ใส่นะคะ รากผักชี แล้วก็ขิง แล้วก็กระเทียมนะคะ ลงไปต้มพร้อมกับไก่นะคะ จะต้มประมาณสัก 20 นาที 25 นาทีประมาณนี้นะคะ ระหว่างที่รอไก่สุกนะคะ เราก็จะมาเตรียมทำน้ำจิ้มนะคะ เราก็จะมาหั่นขิงนะคะ หั่นแบบให้มันเป็นแบบเล็กๆอะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดนะคะ ก็ หั่นพริกใส่ลงไปได้นะคะ แต่ว่าอาม่าไม่ชอบกินเผ็ดค่ะ แล้วก็ไม่มีพริกด้วยค่ะ เราก็จะใส่เท่าที่มีนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะหั่นมันเป็นเล็กๆอย่างนี้นะคะ เพื่อเอาไว้แบบ ไปใส่ในน้ำจิ้มเนาะ นี่นะคะน้ำจิ้มค่ะ ก็คือใช้น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะคะ นี่นะคะ ขวดนี้นะคะ แล้วก็ หั่นขิงเพิ่มลงไปนะคะ ใครชอบพริก ใครชอบเผ็ดนะคะ เติมพริกนะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็เติมมะนาวเพิ่มเข้าไปได้นะคะ แต่ออม่าว่ารสชาติมันโอเคพอดีนะคะ เติมแค่แบบ จริงๆไม่ต้องเติมอะไรก็ได้นะคะ ในส่วนของน้ำจิ้ม แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้ามันข้นเติมน้ำนิดนึงได้นะคะ นี่นะคะ น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ ต่อไปนะคะ เป็นการทำข้าวมันนะคะ อันนี้ข้าวมันคือแบบทำง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ เราหุงข้าวนะคะ หุงข้าวแบบปกตินะคะ แล้วเราก็ใช้น้ำนะคะ น้ำที่เราใช้ต้มไก่เมื่อกี้นะคะ เอามาหุงข้าวนะคะ แล้วก็กดหุงข้าวนะคะ แบบปกติเลยนะคะ อันนี้นะคะ ไก่ที่เราต้มนะคะ เราก็จะเอาออกมาพักใส่จานไว้ก่อนนะคะ ให้มันเย็นนะคะ มันจะได้หั่นง่ายค่ะ น้ำซุปนะคะ ที่เราแบบ ต้มไก่นะคะ ถ้าเราจะทำเป็นน้ำซุปเนี่ย เราก็ใส่ฟักลงไปแล้วก็ต้มต่ออีกหน่อยนะคะ แต่นี้ไม่มีฟักนะคะ ก็เลยไม่เป็นไรค่ะ เอาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูข้าวกันนะคะทุกคน ว้าว ทุกคน เป็นข้าวมันได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นไก่นะคะ เราพักไว้ให้มันเย็นนิดนึงนะคะ มันก็จะหั่นง่ายนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ข้าวมันไก่นะคะ เป็นไงบ้างคะ ทำง่ายใช่ไหมคะ นี่ก็น้ำจิ้มค่ะ นี่นะคะ ออมม่าชอบกินแบบว่าใส่ซีอิ๊วดำด้วยนะคะ มันอร่อยดีนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยจ้า ทุกคนจะบอกว่าเมื่อกี้อัดไปแล้วรอบนึงนะคะ แล้วทีเนี้ยมันหาย เหมือนกับว่ากิน2จานเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ ราดลงไปอย่างนี้เลยค่ะ จะบอกว่าเคยลองทำแล้วรอบนึงนะคะ ตอนนั้นเนี่ย ตอนที่ทำข้าวมันอะใส่แบบเหมือนน้ำมันพืชอะลงไปในข้าวด้วยข้าวมันก็จะออกมันๆกว่านี้นะคะ แล้วแต่คุณชอบนะคะ ถ้าชอบให้ข้าวแบบมันๆอะก็อย่างนั้นก็ได้ แต่เนี้ยแค่ใช้มันจากต้มไก่อะค่ะ คิดว่ามันก็มันแล้วนะคะ ก็คิดว่ากินข้าวมันไก่แบบเฮลตี้ค่ะ นี่นะคะ ชิ้นใหญ่ไปปะเสียดายเมื่อกี้สวยมากเลยอะอัดไปแล้ว ทีนี้มันหายค่ะ มันเซฟไม่ได้ทำง่ายมากเลยนะคะทุกคน ใช้วัตถุดิบแค่แบบไม่กี่อย่างนะคะ ลองทำทานได้นะคะ น้ำจิ้มนะคะ ทำเอง เรียกว่าทำเองได้ไหม ถ้าไปกินที่ร้านได้นิดเดียวเอง ทำเองเราจะแบบกินเยอะแค่ไหนก็ได้นะคะ น้ำจิ้ม เข้มข้นมากค่ะ น้ำจิ้ม นี่นะคะ มันต้องกินกับน้ำจิ้มเยอะๆเนาะ จานที่สองนะคะทุกคน เมื่อกี้กินจานแรก อัดไปละ มันเซฟไม่ได้ แต่อร่อยค่ะ เพื่อนๆนะคะ ลองทำทานดูได้นะคะ ทำง่ายค่ะ ยังไงขอตัวไปทานก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจ Jiyeon Family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย